น่ารักมาก โอ้โหหน้าเบียร์ <laughs> วันนี้ไปทาครีมมาเดี๋ยวไม่ทาแป้งอะไรเลยไง น้ำพริกยังมีอยู่ปะวะ อะ น้ำพริกอยู่ไหม เนี่ย มา อย่าตกใจหน้า เพราะฉันทาครีมทัน ทาเฟสมีมาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ไม่ได้ทาอะไรเบียร์ทาอันนี้เบียร์ทาครีมทาครีมปุ๊บเบียร์ออกมาเลยคุณพลอยทาเฟสมีเสร็จปุ๊บเบียร์ไม่ได้อะไรเลยเบียร์ออกมาทำงานเสร็จแล้วค่อยไปแต่งสวยอันเนี้ยอยู่ในแบบอีแจ๋ว <laughs> คิดถึงนะพี่พี่กุ๊กไก่สวัสดีค่ะพี่กุ๊กไก่กินเจอยู่นะ อืม ไข่ต้ม มือนี้ง่ายๆค่ะ หนูทาครีมก็ออกมาทำงานว้าวไข่ต้ม ลดน้ำหนักเราเจ๊ มันอยากกินอะไรง่ายๆนี่บอกเขาต้มไข่ต้มพอ อร่อย มาคาร่ายังอยู่ที่ตา มาคาร่าดีจริงไม่ออกเหรอ อยู่ตรงไหนของชลบุรีครับ ที่แม่ค้าปักหมุดให้เลยนะคะแม่ค้าเช็คอินให้แล้วนะแม่ค้าไลฟ์สดแม่ค้าอ่า เช็คอินให้แล้วนะครับ พี่เบียร์แม่เด่นเป็นอะไรทำไมถึงเสียขนาดเร็วขนาดนี้อืมแม่เขาช็อกเขาช็อกไงเขาเหมือน เหมือนเขาช็อกอ่ะ อืม แกติดเชื้อในกระแสเลือดสงสารแก เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องไม่เด่นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูเศร้า เจ้าโทษเถอะ ขอน้ำปลาสักถ้วยเถอะพี่เยอะอันนี้มันเปรี้ยว อยู่ตรงไหนของชลบุรีครับเบียร์เบียร์เช็คอินให้แล้วอยู่ตรงไหนของชลบุรี ร้านชนกเก่าอะค่ะ กูจะบอกยังไงดีว่ากูก็ไม่ใช่คนที่นี่ ที่มันมีสี่แยกอะ มันมีรถวิ่งอะพี่ ขอเฟซแม่เด่นด้วยสาลิตาไว้ค่ะสาลิตา สาลิตา S A R I T A ครับ ไม่รู้บอกอะไรนะ ขนตาคืออะไรงอนเชียว ล้าง
อิ่มแล้วเหรอ
เอาเร็วเจ๊มามากินข้าวมาเร็วพี่พี่มากินกับน้องมา
อิ่มแท้
มาเร็วอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
มามา
มาม่ากินกับข้าวใช่ไหมเออเลิศ ต้มมาม่ากินกับข้าวเนี่ยง่ายๆไม่ต้องเรื่องเยอะ
อย่าบอกใครนะ
อ่ะเจ๊กินกินด้วยกัน โอ้โหน้ำปลาพริกพี่ของพี่เปรี้ยวแตกกระดกมาก
เป็นยังไงเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวแต่ชี้มาก
ตายละ ว่าชิมมันไม่รู้ลิ้นมันแบบแล้วลิ้นไม่ดีอ่ะเนี่ยดูฟังเสียงพี่ดิเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย ว้าวอ้าวตายแล้วออกกล้องจะเด้
โปรดระวังฉันสนับสนุนคุณจากโตเกียวเสมอ
อ
อะไรวะกูไม่เข้าใจ
โตเกียวเด็กญี่ปุ่น
โตเกียวโตเกียวไส้หวานหรือว่าไส้เค็ม
มาม่า
อยากไปลองอยู่เครือสหพัฒน์มาได้เลยค่ะคุณพี่ปวีณา นามกุลอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เจน่าสดมากเดี๋ยวเบียร์ทาครีมมาค่ะทาไอเฟสมีมันปุ๊บทาออกมาแล้วก็มาทำงานเลยคือให้ให้หน้าไม่โดนอะไรเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปกลับไปแต่งที่บ้านที่ห้อง ค่อยแต่งมาขายของ ข้าวไข่ต้มไง ไปงานแม่เด่นไหมเบียร์ไปไม่ได้ถ้าเบียร์ไปได้เบียร์ไปแล้วมันอยู่ไกลมากแล้วเบียร์ก็ไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีเงิน ไม่ค่อยมีเงิน พอไม่มีเงินปุ๊บก็อยากจะไม่แบบถามว่าอยากไปไหมอยากไปใจจะขาดอยากไปใจจะขาดงานไม่เด่นนะอยากไปช่วยเขาทำนู่นทำนี่อ่ะ อยากไปช่วยเขาทุกอย่างเลยไปไม่ได้อ่ะ ให้เข้าใจเธอแบบไปไม่ได้ สมมุตินะอันนี้คือเรื่องสมมุติถ้าแม่เด่นเสียที่พัทยาเนี่ยบ้านเขาก็มีอยู่ที่พัทยา อีเบียไปทุกวันเลยจ้ะอีเบียไปทุกวันเลยเพราะบ้านแม่เด่นอยู่เพราะบ้านแม่เด่นอยู่ที่พัทยาไงอีกหลังหนึ่งบ้านแม่เด่นอีกหลังอยู่ที่พัทยา บ้านนางอ่ะ คงไปช่วยทุกวันเลยแหละ ช่วยนู่นนั่นนี่ช่วยเสิร์ฟทุกอย่าง เอาไม่ง่าย ไป รู้สึกแม่เด่นเนาะ ใจหาย แม่เด่นใจดีมากแม่เป็นอะไรเขาเสีย แม่เด่นเขาเป็นฝีจริงๆแล้วเขาเป็นฝี เสื้อตัวนี้ซื้อมาเมื่อวานหรือเปล่าใช่ครับอันนี้หกสิบบาทยืดดีมากเลย แม่เด่นเขาเป็น ฝีแล้วทีเนี้ยเหมือนฝีอ่ะเขาเขาเป็นกระเทยที่ฉีดสะโพกด้วยไงเขาฉีดสะโพกเยอะแล้วเหมือนเขาไปล้มมาก่อนหน้านี้ไหมอะแม่เด่นอะเท่าที่เบียร์จำความได้แม่เด่นเคยบอกเบียร์ว่าอีดอกกูล้มเนี่ย อีเบียร์แม่ล้ม เนี่ยเจ็บ เขาล้มที่บ้านเรื่องไงเนี่ยพอแม่เด่นล้มอีกอีกอีก อีกไม่กี่วันเขาบอกเป็นฝีพอเป็นฝีปุ๊บแล้วมันปวดเขาก็บอกปวดปวดแล้วก็ไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาล เขาเนี่ยเขาเหมือนเป็นเนื้อลายแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดน่ะพอติดเชื้อในกระแสเลือดมันมันไปไวอะเนาะ อ๋อเอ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 างี้สิเจ๊ขอโทษนะเจ๊ก็สั่งอะไรไปในงานสิครับเหมือนตัวแทนยังไงเหมือนพวงหรีดอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมตัวเองใช่ไหม ใช่ป่าวะ เนาะเออกูก็โง่เนาะ <laughs> หยอกฉลาดเรื่องอื่นเรื่องนี้โง่ <laughs> เป็นอาการพี่ไข่มุกไหมแม่เด่นไม่ได้เป็นโรคนะแม่เด่นไม่ได้เป็นโรคนะแต่แม่เด่นเขาเหมือน เหมือนด้วยความว่าฝีอักเสบแล้วแบบ ซิลิโคนมันทำพิษอะไรสักอย่างแล้ว มันติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรประมาณเนี้ยอืม ฝีอ่ะ เพราะ ข้าวกระดูกแม่เด่นอ่ะ สงสารนาง อยู่กับนางโคตรมีความสุข กินข้าวกันเลยครับพี่เต้าหู้ไปกินไข่ต้ม ไข่ต้มกับน้ำปลาพริกจ้า ส่งพวงหรีดไปให้แม่เด่นอืมดีกว่าดีกว่า อืม เคยไปส่งพวงหรีด ถ้าเราไม่ว่างไปก็เอาอะไรไปให้ครับเป็นตัวแทนเรา เปิดร้านกี่โมงคะสี่โมงเย็นจะลูกค้าจ๋าลูกค้าห้ามมาตอนนี้นะคะถ้าลูกค้ามาตอนนี้ลูกค้าจะกินไม่ลงนะจ๊ะ <laughs> ยังทำงานกันอยู่เลยค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้ามาเย็นๆเนาะ ความความที่เราเคยคุกคีกับแม่เด่นเยอะมากแล้วแบบ ตอนไปเมากับแม่เด่นที่ ตอนไปเมาแล้วแบบ เข้าใจไหมว่าแม่เด่นเขาเป็นคนที่รวยมากเป็นคนที่มีตังค์มาก แล้วเขาเป็นคนที่แบบวางตัวเป็นแบบ ยังไงอะ ดีอะแต่พออีเบียไปอยู่กับแม่เด่นเบียพาอีแม่เด่นไปกินมาม่าหน้าเซเว่นเมาแล้วก็นั่งหน้าเซเว่น ฝนตก ฉันไปกับผู้ชายอีแม่เด่นก็ยืนถือรองเท้าฉันก็เดินตามฉันตอกแตกตอกแตก <laughs> จริงแล้ว ความที่ว่า กับกระบี่กับอ่าวนางอะมันห่างกันประมาณสิบกิโลสิบสิบห้าโลใช่ไหมแล้วเบียร์ไปกับผู้ชายไปกับฝรั่งแล้วทีเนี้ย อีแม่เด่นหาไม่เจอเบียร์ไปไหนเบียร์ไปไหนอีแม่เด่นโพสหาเจ๊เบียร์ไม่เจอ เจ๊เบนแม่เด่นก็ขับรถเบนซ์อะ กลับเข้าไปอยู่ในตัวเมืองกระบี่จนติดต่อไปได้เขาก็ขับรถเบนซ์จากกระบี่มาอ่าวนางเพื่อมารับเบียร์กลับบ้านเขาด่าไปตลอดทางเลย <laughs> ด่าเบียร์ตลอดทางเลย นางนิสัยดีมากๆ <laughs> นางด่าด่าตลอดทางเลยด่าด่าด่าเปิดเขาก็ด่าว่ามึงอย่าวางวิดีโอคอลนะ แม่เด่นเป็นอิสลามไหมคะไม่นะไม่ใช่อิสลามค่ะแม่เด่นไม่ได้อิสลามแต่น้องของแม่เด่นเขาเป็นพุทธแต่เขาอิสลามจ้าแม่เด่นเป็นพุทธจ้าแม่เด่นเป็นพุทธ ห้องนอนแม่เด่นน่ะคือแบบนอนแบบอิสรภาพมากและแม่เด่นเขาเป็นคนที่ว่าชอบกอดเบียร์เวลานอนแล้วชอบกอดเปิดแอร์แล้วนางชอบกอด เจ๊เด่นสอนเจ๊ขับรถเอารถเบนซ์นางให้เจ๊ขับใช่แล้วเราก็แบบกลัวอีดอกรถก็แพงแล้วให้เราขับรถเบนซ์ แล้วขับบนถนนใหญ่อะดีๆรถไม่เหยียบไตฮา <laughs> สวัสดีค่ะเจ๊เบียร์สวัสดีครับพี่แก้ว แม่เด่นนางดีมาก กระเทยคนเดียวที่ด่าเบียร์ต่อหน้าด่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 าแล้วไม่เถียงเลย เมื่อวานโทรศัพท์ไปบอกแม่เหล่าแม่เหล่าร้องไห้เลยแม่เหล่าบอกจังเอ้ยเด่นลูกแม่ก็ตอนเช้าแม่ไปใส่บาตรให้แม่เด่น กินข้าวกับอะไรไข่ต้มกับมาม่าต้มมา รวยแต่หาเบียร์จับมานั่งกินข้าวกับพื้นที่บ้านเบียร์กินข้าวกับปลาเค็มทอด แม่เด่นชอบกินแกงมะรุม แม่เด่นชอบปลากินแม่เด่นชอบกินปลาจีลงทอด ปลาอินทรีพวกเนี้ยโอ้โหแม่เด่นชอบกินมาก นาง นางแม่เด่นเป็นอะไรเสียก็เป็นช็อก แม่เด่นอายุเท่าไหร่ไปจำไม่ได้สามสิบเท่าไหร่แม่เด่นยังไม่สี่สิบนะ สามแปดสามเก้าไหมยังไม่รู้อ่ะ ผมน่าใจ เบียร์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแม่เด่นอายุเท่าไหร่ คงจะช็อกคงจะ แม่เด่นคือนางฟ้าจริง ทุกเรื่องเลยพี่แก้ว วินาทีแรกที่เบียร์รู้จักแม่เด่น ที่กระบี่ ที่ร้านเสริมสวยวินาทีแรกที่เจอกัน ที่ร้านแม่ช็อกเราก็ไปเที่ยวโดยการไปเที่ยวบาร์ไปเที่ยวช้างบาร์ ไปนอนบ้านแม่เด่นไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปทุกสิ่งทุกอย่าง พา นั่งรถไปขนของที่ประจวบมาไว้กระบี่แล้วก็ออกเงินขนของจากกระบี่ไปไว้นครปฐมแล้วก็ตามมาหาที่นครปฐมแล้วก็พาไปบ้านเขาที่กรุงเทพพาโอ้ยที่เลยแม่เด่นเนี่ย มาบ้านพอบ้านเบียร์รกแม่เด่นมันจัดกวาดให้หมดไม่เหลือเลย มันแม่เด่นมันกวาดกวาดถูบ้านล้างจานทุกอย่างแม่เด่นมันทำไปด้วยมันก็ด่าไปด้วยด่าไปด้วยทำไปด้วย รักแม่เด่นตรงนี้รักที่สุดในโลกเลยอ่ะ เป็นกระเทยที่แบบ สุดยอดจริงๆเป็นกระเทยที่แบบเรียกคำว่าแม่ได้เต็มปากเลยอ่ะ แม่เด่นอ่ะ จริงๆ ครั้งสุดท้ายที่วิดีโอวิดีโอคอลคุยกันนะไม่เด็กตัวไม่เด่นเหลือตัวเท่าเบียร์เนี่ยเหลือตัวเท่าเบียร์เนี่ยผอมกว่าเบียร์อีกเหลือตัวเท่าเบียร์เนี่ยผอมกว่าเบียร์เบียร์เห็นแล้วมันตกใจน้ำตาไหลเลยว่าทำไมแม่เด่นเป็นแบบนี้เนี่ย ในครัวมีอะไรกินบ้างหิวข้าว ยังหรอ กินแม่งง่ายๆเลยแต่มาม่าต้ม
ไม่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 ทันพิมพ์นะพิมพ์กินหมด <laughs> หมดจะ
เออเออเลยกินพี่พิมพ์กินไปเลย
เลยค่ะ
เจ๊ไปงานไหนเบียร์ไม่ได้ไปงานไม่เด่นไปไม่ได้เลยชลบุรีกระบี่ แล้วเราต้องขายของ ถ้าเป็นร้านเบียร์เองถ้าเป็นร้านเบียร์เองเบียร์ปิดร้านไปแล้วจ้ะ ตกใจนะเบียร์แม่เด่นจากเราไปไวมากใช่ไวจริงๆ เพิ่งคุยวิดีโอคอลกันไม่กี่วันเองพี่ แกคงไม่ไหวพี่เอ้ย งงมากน้องเบียร์ เชื่อแล้วว่าค่ะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะมันช็อกได้นะมันทำให้คนช็อกได้ ติดเชื้อในกระแสเลือดมันช็อกได้ จากคนอ้วนๆนะเนาะ จริงๆแม่เด่นไม่ได้เป็นโรคนะแกไม่ได้เป็นโรค กระเทยตายอย่าคิดว่ากระเทยเป็นเอดส์แต่อย่างเดียวนะไม่ใช่จ้ะ ฟ้าเขาไม่ได้สั่งสวรรค์เขาไม่ได้สั่งนรกเขาไม่ได้สั่งว่ากระเทยจะต้องตายด้วยโรคเอดส์อย่างเดียวกระเทยตายโรคอื่นก็ได้นะคะ กระเทยตายเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ได้นะกระเทยเป็นไข้เลือดออกก็ได้กระเทยเป็นมาลาเรียก็ได้กระเทยเป็นมะเร็งก็ได้กระเทยเป็นโรคเบาหวานก็ได้กระเทยเป็นความดันตายก็ได้กระเทยช็อกตายก็ได้ไม่จำเป็นว่ากระเทยต้องเป็นเอดส์ตายอย่างเดียวนะคะ <laughs> อย่ามอบคำว่าเอดส์ให้กับกระเทยอย่างเดียวนะคะ แม่เด่นไม่ได้เป็นโรคค่ะแม่เด่นช็อกเพราะว่าเขา ติดเชื้อในกระแสเลือด <laughs> กระเทยเป็นโรคอื่นตายได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเอดส์ เหมือนเจเบียร์ถ้าเจเบียร์จะตายเนี่ยมันต้องโดนเยตายตายในหน้าที่ เอดส์ทำให้ตายกันแล้วจ้าอย่างอื่นตายไปเมื่อกี้เอดส์อีกอืม เห็นไหมอย่างเงี้ยตายไปกับเอดส์อีก พี่เด่นไปไวมากจากตัวอ้วนๆโอ้โห อ้วนแบบอ้วนแบบปุ๊บแล้วแบบเหลือแค่เนี้ยโอ้โห บ๊ายบายทำงานต่อแล้ว เปิดร้านนะจ๊ะวันนี้